สวัสดีครับ วันนี้พี่อำนาจก็จะพามาดู สำนักงานออฟฟิศนะครับผมพื้นที่หนึ่งไร่ ตั้งอยู่กรุงเทพกรีฑาซอยสามสิบสามนะครับผม เป็นสำนักงานออฟฟิศสองชั้นนะครับ พื้นที่ออฟฟิศ ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ตารางเมตรนะครับผม ติดตามพี่อำนาจ มาดูได้เลยนะครับผมก็พี่อำนาจจะพาไปชมนะครับ ตอนนี้พี่อำนาจวิ่งอยู่บนถนนกรุงเทพกรีฑานะครับ พี่อำนาจก็จะเลี้ยวเข้า ตอนนี้ก็จะเลี้ยวเข้าซอยกรุงเทพกรีฑา สามสิบสามนะครับ อันนี้ป้ายซอยสามสิบสามนะครับ ก็จะวิ่งตรงมาเลยนะครับผม เข้าซอยกรุงเทพกรีฑาสามสิบสามก็ตรงไปเลยนะครับ จากซอยกรุงเทพกรีฑาสามสิบสามตรงมาก็ประมาณ สองร้อยเมตรได้ครับ พี่อำนาจก็จะเลี้ยวนะครับผม เลี้ยวแยกสามนะครับ ก็ตรงไปนะครับผม สวัสดีครับ วันนี้พี่อำนาจก็จะพามาดู สำนักงานออฟฟิศนะครับผมพื้นที่หนึ่งไร่ ตั้งอยู่กรุงเทพกรีฑาซอยสามสิบสามนะครับผม เป็นสำนักงานออฟฟิศสองชั้นนะครับ พื้นที่ออฟฟิศ ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ตารางเมตรนะครับผม ตอนนี้พี่อำนาจก็ยืนอยู่หน้า ออฟฟิศนะครับในซอยกรุงเทพกรีฑาสามสิบสามแยกสามนะครับผม ก็พี่อำนาจก็จะพาไปดูบรรยากาศ ข้างในนะครับผมว่า พื้นที่ออฟฟิศเป็นอย่างไรบ้างก็ ติดตาม พี่อำนาจ มาดูได้เลยนะครับผมก็พี่อำนาจจะพาไปชมนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นบรรยากาศอ่าเป็นกำแพงนะครับผม เป็นหน้าออฟฟิศนะครับ หน้าออฟฟิศนี่ก็จะกว้างประมาณสามสิบสองเมตรได้นะครับผมก็ถนนหน้าที่ก็กว้างหกเมตรนะครับผมอันนี้ก็ นี่ครับ บริเวณแอเรียด้านนอกครับผมเดี๋ยวพี่อำนาจจะพาเข้าไปดู ด้านในนะครับ นี่นะครับ สำนักงาน ออฟฟิศ นี่ก็เป็นบริเวณข้างในนะครับ อันนี้ก็เป็นด้านนอกนะครับของออฟฟิศนะครับ มีต้นไม้ราบรื่นมากเลย นี่ครับข้างใน นี่ข้างในบริเวณข้างในนะครับ ด้านข้างก็ถ้าจะทำที่จอดรถก็ ทำเป็นที่จอดรถได้ประมาณยี่สิบคันได้ครับ ด้านข้าง เดี๋ยวพี่อำนาจพาไปดูด้านบนนะครับผม ชั้นสอง ตรงนี้ก็จะเป็น ด้านล่างนะครับด้านล่างของออฟฟิศ นี่ครับก็จะมีสำนักงาน สำนักงานเป็นออฟฟิศนะครับข้างล่าง ที่เก็บของเดี๋ยวพี่อำนาจจะพาไปดูข้างบนนะครับ ไปดูข้างบนกันเลยครับ อันนี้ก็เป็นบันไดนะครับ อืมไปลูก อันนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของด้านในนะครับ เป็นออฟฟิศห้องประชุมได้ครับ มีประตูขึ้นสองทางนะครับผม ออฟฟิศก็ พื้นที่ทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ตารางเมตรนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นข้างใน นี่ครับ อันนี้ก็เป็นบันไดนะครับเดินลงไปข้างล่าง นี่ก็เป็นแอเรียด้านข้าง นี่ก็จะเป็นบรรยากาศข้างในนะครับผม สนใจก็ติดต่อพี่อำนาจได้นะครับผม ออฟฟิศสองชั้นนะครับพื้นที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ตารางเมตรนะครับผมบนเนื้อที่หนึ่งไร่นะครับผม ตอนนี้พี่อำนาจก็อยู่ใน สำนักงานออฟฟิศนะครับ ที่ดินหนึ่งไร่ พร้อมสำนักงานออฟฟิศ ตอนนี้พี่อำนาจก็ถ่าย ภายในก็พอสังเขปนะครับผม ถ้าสนใจก็ติดต่อพี่อำนาจได้นะครับผม ศูนย์ หก สี่ ห้า ห้า สาม เก้า เจ็ด แปด เก้า นะครับผม ก็ฝาก ติดตามช่อง YouTube นายหน้าพันล้านด้วย สนใจก็ติดต่อพี่อำนาจได้นะครับผม ฝากกดติดตามช่อง YouTube นายหน้าพันล้านด้วยนะครับผม กระดิ่งเพื่อติดตามด้วยนะครับผม ส่วนแปลงหน้าจะเป็นที่ไหนก็ติดตามชมกันได้นะครับ